สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ KK มีต้นไม้มาฝากนะคะ เขาเรียกต้นอะไรคะเพื่อนๆนี่คือต้นจั๋งนะคะเพื่อนๆต้นจั๋ง ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่นิยมนะคะ ปลูก ไว้ประดับนะคะ เป็นรั้วนะคะ ต้น เขาเรียกต้นจั๋งค่ะเพื่อนๆจ้ะ สวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆพอดีเคเคผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยถ่ายมาฝากนะคะเพื่อนๆ ใครที่นะคะชอบต้นไม้แบบนี้นะคะ ปลูกไว้ประดับนะคะ ตกแต่งทำเป็นรั้วบ้านได้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ชนิดนี้ดูแลง่ายนะคะ แค่รดน้ำนะคะ เล็กน้อยตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆเขาก็จะนะคะ แตกกิ่งก้านสาขานะคะ ก็จะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยลำต้นนะคะ เพื่อนๆด้วยหน่อนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยหน่อ เคเคก็ เห็นสวยงามค่ะ ก็เลยถ่ายมาฝาก เพื่อนๆ ต้น จั๋งนะคะเพื่อนๆต้นไม้ชนิดนี้เขาไว้ นะคะประดับตกแต่งพื้นที่ location เพื่อให้ได้นะคะ มีความสวยงาม นอกจากต้น นี้แล้วนะคะก็ ยังสามารถ ใช้ตกแต่งสถานที่ของเราให้ดูดีขึ้นมา ภายในห้างปอโต้เดภูเก็ตนี้ก็ จะใช้นะคะต้นไม้แนวนี้นะคะ เพื่อที่จะ ตกแต่ง location นะคะสวนหย่อม ให้ดูสวยงาม แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีต้นกระถินณรงค์นะคะ ซึ่งเป็น ต้นไม้ยืนต้นนะคะ ต้นกระถินณรงค์เป็นไม้ยืนต้น ส่วนใหญ่ในห้างพอโต้เดภูเก็ตเขาก็จะนิยมปลูกนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆก็จะปลูกกันเยอะมาก เพราะว่าต้นกระถินณรงค์เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ค่อนข้างไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ ก็มีเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆ ก็จะปลูกไว้นะคะตกแต่ง ปลูกไว้ประดับตกแต่งนะคะ ภายในห้างปอโต้เดภูเก็ตก็จะมีต้นไม้ หลากหลายชนิดนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เพราะว่า ห้างปอโต้เดภูเก็ตก็เป็นห้างที่เน้น ความเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมีต้นกระถินณรงค์นะคะ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้เคเค กำลังนะคะเดินทางมาทำงานที่ออฟฟิศก็ นะคะ อย่าให้เสียเวลา ก็เราก็จะนะคะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเดินกัน เคเคจะพาเพื่อนๆนะคะเดินชม location ภายในห้างปอโต้เดอะภูเก็ตเพื่อนๆนี่คือต้น โมกนะคะ ต้นโมกเขาก็จะตัด เพื่อให้เห็นความสวยงามนะคะ นอกจากนี้เราก็จะเดินนะคะเพื่อนๆมีต้นกระถินณรงค์ สวยงามมากเลยนะคะ ต้นกระถินณรงค์สวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะห้างปอโต้เดอะภูเก็ต เดี๋ยวเคเคจะพาเพื่อนๆนะคะเดินลงไป ต้นนี้ต้นใหญ่เพื่อนๆคะวันนี้ เคเคพาเพื่อนๆมาชม location ภายในห้างปอโต้เดอะภูเก็ตค่ะนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในตัวห้างนะคะ ห้างปอโต้เดอะภูเก็ตก็เป็นสถานที่ทำงานของเคเคนะคะ เคเคก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่ห้างแห่งนี้ นะคะเพราะว่าห้างแห่งนี้จะมีพื้นที่ การเดินแล้วก็จะมี landscape ส่วนใหญ่จะเน้นนะคะในทางธรรมชาตินะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือต้นกระถินณรงค์ค่ะ นะคะต้นกระถินณรงค์ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเวลาเขาออกดอกเขาจะสวยงามมากค่ะจะเป็นสีเหลืองนะคะอลามทั้งต้นเลยนะคะ ต้นกระถินณรงค์นะคะ เคเคจะพาเพื่อนๆนะคะไปชม ต้นหญ้า ต้นหญ้าสวยงาม เพื่อนๆอาจจะนะคะไม่เคยเห็นอันนี้ต้นตีนเป็ดค่ะเพื่อนๆต้นตีนเป็ดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะตีนเป็ด เคเคจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมต้นหญ้าต้นหญ้าตรงนี้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่เป็นหญ้าสีเขียว หญ้าแพรกหรือเปล่าเพื่อนๆนี่หญ้าแพรกไหม นะคะไว้ประดับตกแต่งนะคะสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูหญ้าสีแดง สวยมาก ต้นหญ้านี้เป็นต้นหญ้าสีแดงนะคะ ตอนนี้กำลัง แตกนะคะกำลังงอกงามทีเดียวค่ะ นะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้ายาวกว่านี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะนะคะ มาตัดนะคะให้สั้นเคเคชอบยาวๆค่ะเพื่อนๆไม่ชอบสั้นๆนะคะ นะคะเพื่อนๆชมดูนะคะชมกันดูนะคะสวยงามไหมคะ ต้นหญ้านะคะดอกหญ้านะคะ ดอกเขาจะมีนะจะออกดอกเป็นสีชมพูอมแดงค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะมีสีชมพูอมแดงขาวๆ จะมีสีชมพูอมแดงสีขาวๆนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ ตามห้างนะคะแล้วก็โรงแรม5ดาว ก็จะนิยมนะคะปลูกไว้ประดับตกแต่ง นะคะเพิ่มความสวยงาม ขยันจัง ใช่ค่ะถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆสวยงามมากมายอย่าให้เสียเวลานะคะ มีน้องเขาเดินผ่านมานะคะเพื่อนๆเราอันนี้ เทศกาลชีส The first cheese room in Phuket with over 470 artisan cheese ปอโต้เดอะภูเก็ตขายชีสใหญ่ๆมากเลย อ๋อนี่ที่ห้างปอโต้เดอะภูเก็ตนะคะ ก็นะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากเลยค่ะ มีสองสีนะคะต้นหญ้าสีเขียวกับสีแดงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นหญ้าสีเขียวสีแดง ตอนนี้ก็ต้นหญ้าก็ นะคะยาวไม่มากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหากยาวกว่านี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตัดนะคะให้สั้นค่ะเพื่อนๆแต่จริงๆแค่ว่าน่าจะ สงวนเอาไว้นะคะให้ยาวๆและจะสวยงามนะคะมากกว่า คิดว่าคลิปนี้คงจะสร้างความเพลิดเพลินนะคะให้กับ เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ KK ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ